สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มงานวิจัยน้ำสลัดเพื่อสุขภาพจากใบหม่อน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานวิจัยของพวกเราโดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ นางสาวกิติพรเกียรติเพียงใจและนายธนวัฒน์พลลักษณ์ค่ะ โดยมีที่ปรึกษาโครงการวิจัยคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ดวงฤทัยดำรงโชติค่ะ
ทำไมถึงเป็นน้ำสลัดใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำสลัดสามารถทานได้กับผักและผลไม้ และยังสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวดีกว่าน้ำตาลทรายอย่างไร ก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็คือมีค่าความหวานเท่ากับน้ำตาลทราย แต่ค่าดัชนีความหวานของน้ำตาลมะพร้าวน้อยกว่าน้ำตาลทราย 35% ซึ่งน้ำตาลทรายมีค่าดัชนี 85% ค่ะ ทำไมถึงเป็นใบหม่อน เพราะใบหม่อนมีสารต้านอนุมูลอิสระและสาร phenolic compound งานวิจัยของพวกเรานะคะ มีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อพัฒนาสูตรน้ำสลัดเพื่อสุขภาพโดยใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้เป็นสารให้ความหวานค่ะ 2. เพื่อศึกษาปริมาณผงใบหม่อนในผลิตภัณฑ์น้ำสลัดนะคะ 3. เพื่อศึกษาอายุการเก็บน้ำสลัดเพื่อสุขภาพจากใบหม่อน เราจะพาทุกท่านนะคะเข้าสู่วิธีการดำเนินงานวิจัย และผลการทดลองของน้ำสลัดเพื่อสุขภาพจากใบหม่อนนะคะ วัตถุประสงค์ข้อแรกของเราคือการใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้เป็นสารให้ความหวานนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ระดับนะคะ คือน้ำตาลมะพร้าว 7% และ 15% และ 23% นะคะ ในการทดลอง ต่อไปนะคะเป็นวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 คือการศึกษาปริมาณผงใบหม่อนนะคะ เราใช้ผงใบหม่อนอบแห้งไมโครเวฟ 2% และ 4% นะคะ และผงใบหม่อนลวกน้ำเกลือ 30 วิอบแห้งด้วยไมโครเวฟอีก 6% ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทำน้ำสลัดค่ะ ปั่นจนเข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็นำไปทดสอบชิมค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราก็นำมาวัดค่าสีค่ะ ต่อไปจะเป็นผลการทดลองของพวกเรานะคะ ผลการพัฒนาสูตรน้ำสลัดเพื่อสุขภาพโดยใช้น้ำตาลมะพร้าวเป็นสารให้ความหวาน 3 ระดับนะคะ คือ 7% 15% 23% มาประเมินประสาทสัมผัสโดย 9 Hedonic Scale Point ประเมินผลจากผู้ทดสอบชิม 10 คนนะคะ ปรากฏว่าผู้ทดสอบชิมให้ความหวานในปริมาณที่ 23% นี่ก็คือผลการศึกษาปริมาณผงใบหม่อนในน้ำสลัดเพื่อสุขภาพดังตารางนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นผลการวัดค่าสีของน้ำสลัดทั้ง 3 นะคะ คือ L หมายถึงความสว่างนะคะ A ลบหมายถึงค่าความเขียว B หมายถึงค่าความเป็นสีเหลืองค่ะ ผล ศึกษาอายุการเก็บน้ำสลัดเพื่อสุขภาพจากใบหม่อนนะคะ จากตัวอย่างที่ดีที่สุดได้คะแนนความชอบสูงสุดนำมาใส่บรรจุภัณฑ์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อขนาด 100 ml เก็บที่ตู้แช่ 4-2 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 สัปดาห์นำมาชิมทุกๆ 3 วัน จัดผลโดยการสังเกตและชิมรสค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการสรุปผลการทดลองค่ะ